มีปัญหาไม่หยุด ทุกวันเลยเราจะได้ยินข่าวคนไปเรียกร้อง บริษัทนู้นบริษัทนี้ ว่ามีการโกงกินกัน หลอกกัน เอาดารา เอาคนดังใช้โซเชียลมีเดียเพื่อจะมาหลอกคนไทย บริษัทล่าสุดนะครับที่โดนคือบริษัทชื่อว่า The Icon ถ้าท่านไม่รู้นะครับว่า The Icon คือใคร ก็ไปดูตามเมื่อก่อนนะ สมัยหนึ่งนะ จะมีโปสเตอร์บิลบอร์ดนะครับ เต็มทั่วเมืองเลย โฆษณาบริษัทตัวเอง เอาดาราดังหลายคนดังมาก ดังระดับชาติเลยนะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์ มาเป็นผู้บริหาร เพื่อชักชวน คำนี้สำคัญมากนะ เพื่อชักชวน ให้ประชาชนมาร่วมมือกับเขาในการขายของ เอ็ม แอล เอ็ม ขายของลูกโซ่นะครับ เอ็ม แอล เอ็ม โดยที่บริษัทนี้ก็ขายพวกเครื่องสำอาง ขายยาสมุนไพรมั้ง ยาขายอะไรนะ ยาเสริม โดยที่คนก็ถ้าตามข่าวนะ หลงเข้าไปซื้อสินค้าเขาเยอะมาก แต่คนพวกนี้ไม่ได้หลงเข้าไปซื้อสินค้านะต้องจับโจทย์ให้ถูกนะ เขาชักชวนให้ไปซื้อสินค้าเพื่อคุณจะได้ไปขายต่อ คือสร้างธุรกิจให้กับตัวเอง เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ ลูกโซ่ หลายคนก็บอกมาว่าเข้าไปเนี่ย ซื้อสินค้าเพื่อหวังว่าจะไปขายต่อเนี่ย ก็เพราะว่าเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีดาราเยอะมาก น่าจะทำการตลาดดี น่าจะช่วยขายสินค้าได้ง่ายๆ แต่สุดท้ายแล้วที่ได้ยินความบ่นกันขึ้นมาคือว่าหลังจากชักชักชวนแล้วเนี่ย ซื้อบริษัทกันซื้อสินค้ากันเป็นแสน แต่สินค้าใช้ก็ขายไม่ได้ การอ้างก็คือว่าจากฝ่ายเสียหายนะ ที่เขาบอกเขาเสียหายเนี่ย เขาจะบอกว่าเพราะบริษัทนี้ไม่ได้เอาดาราพวกนี้มาช่วยโปรโมทสินค้าพวกนี้เลย งั้นอย่างนี้มันความผิดใคร อันนี้สังคมก็ต้องดูกันให้ชัดเจน อย่างที่บอกนะครับ บริษัทนี้เขาเอาดาราพวกนี้มาเนี่ย ถ้าดูกันตั้งแต่แรกเลยนะ ไม่ได้เอามาเพื่อจะมาโปรโมทสินค้านะ แต่เพื่อมาโปรโมทให้คุณเนี่ยแหละมาอยู่ในลูกโซ่ของเขา มาเป็นนักขายของให้เขา เขามีลูกค้าชัดเจน ก็คือพวกคุณ ที่เอาเงินเป็นแสนๆไปให้เขาด้วยความหวังว่าจะเอาสินค้าไปขายต่อนะเขาไม่เคยทำโฆษณาให้กับผู้บริโภค ที่จะซื้อสินค้าคุณนะ เขาทำโฆษณาเพื่อให้คุณมาซื้อสินค้าเขา อันนี้คือการหลอกลวงไหม ดูได้หลายมิติ ถ้าเป็นอเมริกานะ เขาจะมีคำนี้เขาเรียกว่า buyers beware คือคนซื้อเนี่ยต้องระวังเองนะครับ โดยที่บริษัทอันนี้ถ้าผมเป็นทนายบริษัทคนนี้นะ ผมก็จะบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงอะไรนะ เพราะว่าคุณได้ทำตามหน้าที่หรือเปล่า คือมีสินค้าให้คนมาซื้อจริงหรือเปล่า แล้วคุณก็ได้มีการทำเทรนนิ่งให้เขาไปขายหรือเปล่า ไอการที่เขาขายไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เป็นความผิดของคุณ ถ้าผมเป็นทนายให้กับฝ่ายคนที่มาซื้อ ผมก็จะบอกว่าเรามาซื้อ เพราะคุณหลอกลวงเรา ว่าดาราคุณคุณจะทำการตลาดอย่างเต็มที่เพื่อให้สินค้าเราขายได้ อันนี้ก็ต้องมาชนกันตรงนี้แหละครับ ว่าตกลงแล้ว คนไหนถูกคนไหนผิด แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ บริษัทพวกนี้เขาไม่ได้คิดรวยกับคนที่สามหรอก เขาคิดรวยกับคุณ เขาพยายามที่จะดึงจูงใจคุณด้วยดารา ด้วยคนชื่อดัง เพราะเขาอยากทำงาน เขาอยากทำเงินทอดเดียว เมื่อเขาขายของให้คุณไปแล้วเนี่ย เขาจะมองว่าเป็นหน้าที่ของคุณ ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะเอาของไปขายต่อ ก็ได้ยินข่าวมาว่ามีผู้บริหารระดับสูงของบริษัทนี้เอามาบอกว่า ก็เมื่อคุณขี้เกียจเอง แล้วจะขายได้ยังไง อันนี้ก็แรงไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเจตนาหรือจิตใจของทุกคนเนี่ยมันคือมาร่วมกัน จริงๆแล้วถ้ามองอย่างบริษัทที่ผมเคยทำนะ หรือผมรู้จักดีนะครับ หลายๆบริษัทจะเป็นอย่างกับแมคโดนัลด์อย่างเงี้ย ก็ชักชวนให้คนมาซื้อเป็นแฟรนไชส์เขา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเอางบราว ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกปี เพื่อจะเก็บไว้สำหรับการทำการตลาด งั้นสำหรับฝ่ายที่ผู้เสียหายเนี่ยเขาต้องกลับไปเช็คดู ว่าสุดท้ายแล้วไอคอนเนี่ยได้ใช้งบทำการตลาดเพื่อโปรโมทสินค้าเนี่ยตามสัญญาไหม หรือมีสัญญานี้เลยไหม หรือคุณหลงไปเซ็นกับเขาโดยที่เขาไม่เคยบอกว่ามันจะมีสัญญาที่จะบอกจะทำการตลาดให้เลย อันนี้ต้องดูกันให้รอบคอบ แต่สำหรับผมเนี่ยนะครับ การที่เอาดาราเอาคนดังมาเพื่อจะมาจูงใจให้ประชาชนไปเสียเงินให้เนี่ย มันมันไม่ได้ผิดนะ แต่เพราะมันผิดจรรยาบรรณหน่อยนะ ยิ่งมาหลอกความรวยเล่นกับความหวังของคนเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ผิดจรรยาบรรณ แต่ผิดกฎหมายไหมคงไม่อะสำหรับดาราเองที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็อย่าลืมนะ คุณเป็นดาราได้เนี่ย ก็เพราะว่าประชาชนรักคุณ เมื่อคุณเริ่มมีอะไรที่มันดูเทาๆ ดูไม่สะอาดเหม็นตุๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย อนาคตของคุณก็จะถูกตัดลงมาให้มันสั้นลง งั้นสำหรับบริษัทไอคอนเนี่ยเพราะเป็น case study ที่ดี กับความ หลงเชื่อง่าย สำหรับคนไทยกับคนชื่อเสียงดัง ดาราเจ้าสัวผู้ใหญ่ สุดท้ายไว้นะครับทำธุรกิจอะไรก็ได้เนี่ยมันมี การเสี่ยง แต่มันจะเสี่ยงน้อยมากเลยถ้าเราใช้ มันสมอง ถ้าเราใช้การรอบคอบ ที่เราใช้การ ระมัดระวัง ก่อนที่จะลงทุนอะไรลงไปผมเห็นใจนะกับพวกที่เสียตังค์ลงไปเยอะๆเนี่ย แต่ถ้าคดีมันคือ เราไปซื้อของจากคุณเราขายของไม่ได้เนี่ย อันนี้ไม่มีคดีครับอันนี้ไอคอนชนะ ถ้าคดีเป็นเราไปซื้อของจากคุณด้วยการที่คุณมีความสัญญา ว่าคุณจะทำโฆษณาให้ในงบเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเขาไม่ได้ทำจริง อันนี้มี คดี ก็มาดูกันแค่นี้ครับ